สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลไหล นะ เหมือนเช่นเคยนะครับ <laughs> แต่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป <laughs> อ่ะวันนี้ก็เอาหยิบมาฝากกันเอาตัวเดียวก็พอเนาะ ไม่ต้องเอาเยอะหรอกครับนะวิเคราะห์เยอะก็เสี่ยงที่จะผิด เอาคู่ที่มันน่าสนใจดีกว่านะครับวันนี้นะต้องบอกว่าน่าสนใจครับบอลราคาไหลของเราวันนี้ ก็จะเป็นตัวหลักตัวเด่นหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ผมชอบเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันเป็นสองตัวเออสองตัว น่าน่าจะพอเหมาะพอเจาะนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยครับสมาชิกครับใครที่สนใจอยากจะเชียร์บอลให้สนุกตื่นเต้นเพิ่มเติมครับรวมถึงในนั้นจะสนับสนุนช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์นะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยครับสมาชิกครับเชียร์บอลให้มันกว่าเดิมนั่นเองนะครับ มาไปดูกันที่คู่แรกของเรากันดีกว่านะครับ โนเวดิวิชั่นสองครับ เอฟ เค เจิฟนะครับ กับทางด้านของโกรุสถามว่าคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับ ฟอร์มของ เอฟ เค เจิฟไม่ค่อยดีนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะห้าเกมหลังสุดแพ้รวดนะครับและ ที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือยิงไม่ได้เลย นะครับยิงไม่ได้เลยแต่ถ้าย้อนดูกันจริงเกมในบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันนะไม่ได้แย่นะครับแต่ช่วงหลังนี่แหละที่มันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับในช่วงห้าเกมหลังออกไปเยือนทั้งสี่แล้วก็เล่นในบ้านอีกหนึ่งเกมนะครับ ส่วนฟอร์มล่าสุดล่ะของทีมเยือนล่ะเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมของเขาก็ถือว่า มันก็ยังดูดีกว่านะเพราะว่าห้าเกมหลังชนะไปสองแพ้ไปสามนะครับ แพ้ซองดานลัวฟอร์ดนะครับ แต่ถามว่าวันเนี้ย กับเกมที่ต้องออกไปเยือนน่ะ มันไว้ใจได้ไหม ภาพรวมสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าจะออกไปทางลบซะมากกว่านะครับเพราะว่าบุกไปเยือนในช่วงหลัง นะครับบุกไปเยือนในช่วงหลังต้องบอกว่ามีผลแพ้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่ผมมองว่ามันน่าสนใจก็คือในเรื่องของราคานี่ครับนะมันมันทำไมปรับเจ้าถิ่นลงนะครับทั้งที่เกมในบ้านก็ไม่ได้แย่เท่าที่ควรนะถ้าเราวัดจากห้าเกมหลังนะครับ ปรับจากครึ่งควบลูกนะครับลงมาเหลือเพียงแค่ครึ่งลูกนะครับแล้วมาดูอัตราการจ่ายครับจะอยู่ที่ประมาณ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่ง สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ มันห่างกันเพียงแค่สิบตังค์เท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับในราคาครึ่งลูกนะ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คู่นี้ผมแนะนำแล้วกันนะผมมองว่าช่วงหลังฟอร์มมันไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ มุมเสมอผมมองว่ามีนะครับผมแนะนำเชียร์ไปที่โกลุสจะดีกว่านะครับ ให้ลองไปในราคาครึ่งควบลูกนะผมเน้นย้ำนะครับให้ลองราคานี้ นะครับถึงแม้โอเคแหละราคามันอาจจะดิ่งลงแต่เรา safe ไว้นิดหนึ่งครับครึ่งควบลูกอัตราการจ่ายก็ไม่น่าเกลียดผมไปดูมาเมื่อกี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นิดๆนะครับไม่ได้แย่นะให้ลองโกลุสในราคาครึ่งควบลูกนะครับ และอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่า มีความน่าสนใจก็คือทางด้านของซีบาคูนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีก น่าจะเป็นหนังม้วนเดิมนะครับเกมแรกก็บุกไปชนะ สองศูนย์ นะครับแล้วทางด้านของทีมเยือนมันไม่ค่อยดีด้วยไงเรื่องของเรื่องนะครับ ยิงไม่ได้เลยนะเกมรุกมีปัญหาในรายการนี้ครับ เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นหนังม้วนเดิมครับเชียร์ไปที่สีบาคูนะครับสำหรับตัวชอบตัวที่สองของผมนะครับ สองทีมวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุด ในศึกฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นสองครับแล้วก็ยูโรปาลีกเอามาฝากหนึ่งคู่ครับกับทางของ ซี เอฟ อาร์ คู่นะครับ อ่ะชอบคู่ไหนจัดตามคู่นั้นนะครับไม่เหมือนไม่ต้องตามนะ อ่ะประมาณนี้ครับสมาชิกครับอย่าลืมนะครับสมาชิกครับสนใจสนุกตื่นเต้นเพิ่มเติมครับเชียร์บอลให้มันกว่าเดิมผมปักหมุดไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ ลองดูนะเผื่อ บางคนที่ประมาณว่าเฮ้ยทำไมมัน ไอสำนักที่อยู่เนี่ย ทำไมมันไม่เห็นสักทีวะลองลองเปลี่ยนดู นะลองลองเปลี่ยนดูสมาชิก ผมเชื่อว่าในการเปลี่ยนแปลงต่อละครั้งเดี๋ยวมันก็ดีเองนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยครับสมาชิกครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ